มันจะมีคนรอเราอยู่
Some flunkers shooting at me. Down a few.
เฮ้ย
Only two enemies left.
ช่วยหน่อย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 
That's cover for you, mates.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับผม HotCoffe3 อีกเช่นเคย แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Apex Legends นะครับผมสำหรับช่วงนี้นะครับ เกม Apex Legends เนี่ยเขาก็เปิดให้ทดลองเล่นแบบ cross platform กัน ระหว่าง PS4 Xbox แล้วก็ PC นะครับ โดยที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เล่นบนเครื่อง PS4 ก็จะพบเจอแต่ผู้เล่นฝั่ง PS4 มาโดยตลอดใช่ไหมในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเจอกับผู้เล่นฝั่ง Xbox แล้วก็ PC ด้วยนะครับ ซึ่งจะพบเจอกับชะตากรรมที่โหดร้ายกว่าเดิม หรือเปล่า หรือว่ามันอาจจะ easy ขึ้นก็ได้นะ ใช่ไหม <laughs> ใครจะไปรู้นะโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปลองลุยกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าชื่นชอบอย่างไร อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเพื่อมาพูดคุยกันด้วยเนาะ โอเคนะ <laughs> ป่ะอยากเล่นแล้ว ลุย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 
I'm the jump master. Could be worse. Could be someone else.
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เป็น Jump Master นะ แล้วก็ผู้เล่นอีก ลงไหนอะเพื่อนอยากลงไหน ตรงนี้เลยเหรอ ไป
Let's show these fools why their parents never loved them.
ผู้เล่นอีก 2คนที่สุ่มมาในตี้ผมนะครับ
<laughs>
ก็เป็นผู้เล่นฝั่ง PS4 นะ ดูจากสัญลักษณ์ด้านหน้าแท็กทางมุมซ้ายล่างนะครับ จะมีสัญลักษณ์ PlayStation อยู่ ถ้าเป็นฝั่ง PC ก็จะเป็นรูปคอมอะไรเงี้ย ซึ่งเมื่อก่อนมันไม่มีนะเมื่อก่อนมันไม่มีบอกว่าเล่นมาจากเครื่องไหนเนาะ โอ้ยระเบิดอะไรเนี่ย
Grenade, watch it!
เดี๋ยวมันไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ระเบิดเพื่อนหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็แบบ เปิดมาเอาเลยป่ะเฮ้ยมันไม่ใช่ระเบิดเพื่อนจริงด้วย เก็บปืนทุกอย่างก่อน เพื่อนน็อกแล้วเหรอ เฮ้ย มันมืดๆมองไม่ค่อยเห็น
Hey, mate, we're down.
แล้ว
Reloading.
โอ้ยเปิดมานี่ต่อยเพื่อนเราหรือเปล่าเนี่ ย
Don't sweat it, I saved the day. Got their banner.
ต่อยเพื่อนเราตายป่ะเนี่ย
Countdown. Reloading.
โอ้ดู แล้วมันเยอะอะ
Reloading.
เขาจะตายหลายตัวแล้วเนี่ย เฮ้ยคนเราอยู่ไหนวะ มาช่วยกันหน่อยเพื่อนเขาอยู่นู้นแล้วนี่ว่ะเฮ้ยเขาทำได้ดีเขาทำดี เอ้ยน็อก
Reloading. Enemy taken down.
ทำลายเพื่อนเราใช่ไหมทำลายเพื่อนเราใช่ไหม ไม่ยิงหรอกเอาไปกระแทกเอาเจ็บปวดกว่า ไหนละหมด ยัง
We all make mistakes, mate. But lucky for me. Well done, mates. Time to coach.
โอเคน่าจะหมดนะ เพื่อนมาแล้วโอ้ยเรารอดจากวิกฤตแรกมาได้นะ เฮ้ย เสียงไม่มีประสงค์ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บจริงเจ็บจริงเจ็บจริง โอ้โหไม่มีนี่เลยอะไม่มี อีกเกาะเลย
Subject down.
น็อกป่ะ
I'm cover for you, mates.
เหมือนจะน็อกนะ
Introducing a new variable.
โอเค
Recharging.
คือตายเลยเหรอ อ้าวไม่ตายเลยเดี๋ยวซ้ำอยู่เพื่อน กระสุนหมด
Enemy down.
เราขอนะ เราขอกระสุนหน่อยนะ นายไม่เอาอะไรเลยใช่ไหมเนี่ยโอเคนี่นายเก็บไม่ทันเรา sorry คือเรา โอ้พยาบาลไม่มีวะ คิดถึง lifeline เลยนะ
Recharging shields.
เอ้ยเพื่อนโดนยิงแล้ว โอ้โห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 
Putting up some amped cover. Oh, oh, shit.
ตรงไหนออกมาออกมา มาออกมาออกมาออกมา
Enemy OT.
อุ้ยเราเหมือนโดนยิงกระแสไฟฟ้าโอ้โหพังหมดโอ้โหลูกพ่อ เสียดายอ่ะ
Healing my wounds.
มันคืออะไรอ่ะ เขาปาระเบิดมาเหรอหรือว่าเราโดนไอ้นี่โดนเบิร์ดเขาเรียกว่าอะไรแล้ว
Charging my shield.
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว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 อย่างนี้ไม่ใช่แล้วเพื่อนอย่างนี้ไม่ใช่แล้วเอ้ยเขาไม่ตายเหรอ
Healing. Clones are shooting at me.
โอ้ยิงไปหมดแม็กเลยเนี่ยต้องตายได้ แล้วต้อง
Took down an enemy.
ตายได้แล้ว โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหจะซ้ำเขา
Down.
Incoming replicator. What a marvel of science.
เพื่อนดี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 กูดกูดไหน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 ยังไง นี่มันไหนไม่ได้ ช่วยชุบเราด้วยช่วยอุ้มเราชูเราด้วย
Subject deceased.
Let's go here, mate.
โอ้ยหลัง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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
There's one.
เราจะเป็นดวงตาที่สามให้ ไม่รอด โอเคมาเอาใหม่เมื่อกี้นี้แบบชะล่าใจเกินนะ เห็นเขาน็อกแล้วแบบก็อยากจะรีบซ้ำแหมไม่ทันได้ดูซ้ายขวาหน้าหลังให้ดีว่ามันมีเพื่อนเขาอยู่ใกล้ๆเนาะยิ่งแบบว่าเกม Apex อย่างเงี้ยแบบเวลาที่น็อกเนี่ยมันจะมี knockdown shield ใช่ไหมมันจะทำให้เราแบบว่า ซ้ำได้ยากขึ้นกันไปอีก ต้องระวังให้ดีนะ
Follow the leader. That's me. Or don't.
ไปไปไป
Whatever. As long as we win.
เฮ้ยมันเหมือนมีตีอื่นด้วยเนี่ย ไม่ได้มีแค่ตีเรานะ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว landing เราตกลงในลาวาเจ็บเลย เก็บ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 
Bam! There goes the boozle or something like that.
ทั้งหมดทั้งหมด
Lucky us, we are all
แถวนี้นี่เป็นที่ที่แบบว่ามีของเยอะนะ มี tier loot ระดับม่วงเลย
Might be something good this way.
ว้าว
There's a full mix.
ตกใจเจอวิ่งแบบปรูดมาเลยปรูดปราด
Putting up some armed cover.
There's a full mates.
You got it, gearhead.
ตายแล้วจะตายแล้ว
Reloading.
เขาอมตะเขาอมตะไปไหนแล้ว ตรงนี้เฮ้ยตรงนี้เฮ้ย
Reloading.
เอาให้ตายเอาให้ตายวิ่งมาคนเดียวใช่ไหมเนี่ย วันนี้อยู่แบบว่ากลางๆวงเลยเนี่ย
Here I go.
Round 2. Beginning ring countdown.
Other folks have been here. Not lucky us.
มีคนอยู่แถวนี้
We're already inside this next ring. Heads up, got one here.
เพื่อนเจอเพื่อนเจอ
Right. Now this is what I'm talking about.
โอ้ยกระเป๋าเต็ม
Shots fired and they're hitting me.
โอ้เขายิงมาจากไกลๆข้างบนนู่นเลยอะ
Reloading.
ใช่ไหม
I'm cover for you, mate. Tip top, mate. Sheila's ready.
ยังไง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 เยอะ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วนะจะตายแล้วนะจะตายแล้วนะ โลเราแตกไปแล้ว
I'm cover for you, mates.
เขาจะตายนะ
Giving my shields a recharge.
เพื่อนชาร์จเลยไหมเพื่อนชาร์จเลยไหม
Target's right in front of me. Getting shot at!
เพื่อนชาร์จแล้วเพื่อนชาร์จแล้ว กำลังไปกำลังไป
Giving my shields a recharge. Frag out.
จะขึ้นไปไง ฮึบ
Frag out. How about this way?
เราอ้อมมาแล้วเพื่อนเราอ้อมมาแล้วเพื่อนเราอ้อมมาแล้วเพื่อน
Reloading.
มาในนี้นี่ในนี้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 ไม่
Taking.
อย่ามาแอบยิงอย่ามาแอบยิง เออหลังเข้าป่ะเนี่ย
Hey, we all make mistakes, mate.
เพื่อนล้มเพื่อนล้มเพื่อน ล้มเพื่อนล้มหนึ่งคน
Lucky for me, I caught up with you, and here we are.
Victory.
หมดนะ
Smells like...
หมดนะ
This one's free.
โอเคเพื่อนชุบให้โอ้เรานี่ทำหน้าที่ทุกอย่าง
Remember that.
ไปไปข้างล่างเนี่ยมันทองมันกล่องทองไปแบบเดี๋ยวไม่ทันโดนเพื่อนขโมย
Package being delivered.
I am repairing myself.
Either a care package is coming in or the sky's just happy to see me. Hey, not all of us. This way sound good?
เสียงนี่คือเสียงเท้าศัตรูป่ะ มันได้ยินแบบแวบๆเดี๋ยวไม่มั่นใจ
Attention. Delivering replicator.
Replicator here, falling down.
มันเสียงกุกกักกุกกัก
Hey, this way sound good.
น่าจะใช่นะ เพราะเพื่อนเราอยู่ตรงนู้น ไม่น่าจะใช่มิตรเราอะเสียงที่วิ่งกุกกุกกุกอยู่เนี่ย
Heard that.
Regroup ก่อน regroup ก่อน
The enemies are shooting at me.
นั่นไงนั่น ไง
Opening fire on the enemy.
นั่นไง
I am down.
ไม่โดนอีกคนก็ไม่แน่ใจ คนเราก็ไม่แน่ใจ
We lost one. That's just you, me, and Sheila there. Kind of like a whole squad, right? Does she count as a squad mate?
มาแล้วมาแล้วเพื่อน อาจจะเยอะก็ได้นะ
Putting up some amped cover.
Enemy down.
น็อกไปหนึ่งใช่ไหม
Reloading. Putting up some amped cover.
Took down another. One sec, healing up.
เดี๋ยวไปเก็บแท็กเพื่อนก่อนนะ ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น มีใครรอเราอยู่ไหมเนี่ย มันจะมีคนรอเราอยู่
Some flankers shooting at me. Down a few.
เฮ้ย
Only two enemies left.
Someone here. Got a bad guy.
ช่วยหน่อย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 
That's cover for you, mates. Reloading.
เออ
Let's move that way.
ยิงมันทั้งตีไปเลย
Good work, mates. Capped off that squad. Only one squad left, so get your nice suit on. Well, got our mate's banner.
โอเค
Yeah, got a care package coming in.
เอามีเพื่อนน็อกโอ้ย เดี๋ยวนะเพื่อน ใจเย็นนะเพื่อนเรากำลังไป
Giving my shields a recharge.
เราไปทุกอย่างให้นายแล้ว
Let's go here.
This one's free, remember that.
แป๊บ เอาวะสอง squad left เอาวะ
Just gotta patch myself up. I guess I'll eat dinner now, huh?
จุดที่ชุบเพื่อนมันอยู่ไหนเนี่ย ผมมันยังอยู่ในวงอยู่นะได้อยู่ เก็บกระสุนเก็บอะไรไปก่อน โอ้ยวงมาวงมา ไม่เอาไม่เอาวงแบบนี้ <laughs> ไม่เอาวงหลังๆนี้มันวงมันแรงมาก sniper เรากระสุนหมดนะเนี่ยเอ้ย
How about this way?
ลูกซองเราอะ
Beginning ring countdown.
โหยังไม่ได้เก็บแบบของที่ยิงเขาตายไปเลยอะเสียดายมาก ไอ้ดรอปนี้มีอะไรเหลือไหม เฮ้ย R90 มีอะไรนะ R99 เหลือโอ้โหแจมแจมแจมนี่เพื่อนเราไม่เห็นหรือไงเขามาถึงก่อนเราหรือเขาไม่ชอบอาจจะไม่ชอบก็ได้นะ
Boy, bloody thanks. Nip down to the pub. I need shotgun ammo.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Right in front of me. They ain't much.
Let's check out over there. I am down.
เฮ้ยเพื่อนเราโดนอะไร เพื่อนเราโดนอะไรไม่ใช่โดนวงกัดนะ โอ้โหเพื่อนไปตายนอกวง เราคงออกไปไม่ได้อะออกไปเราตายฟรี
45 seconds. Ring's not too far. I'm okay with that.
เหมือนเพื่อนแบบว่าจะพยายามจะไปเก็บกล่องนอกวงนะครับแล้ว โอ้ย
Flankers shooting at me.
This area is protected by me. You're welcome.
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น
Charging my shields. Enemy here. Close enough to smell the teardrop. Tossing up some amped cover. Shot at.
Shots fired, and they're hitting me. Enemy down. Reloading. Shield to recharge.
น็อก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 
Look down.
โอ้ยหลังหลังเอ้าเฮ้ยตัวนึงตรงนี้ตรงนี้เพื่อนตรงนี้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 ตรง
I'm down. Enemy here.
นี้
Up close and in my freaking face.
Reloading.
เฮ้ยเขาจะชุบกันแล้วเขาจะ ชุบกันแล้วเขาชุบกันแล้วเพื่อน
Enemy reviving here.
เพื่อนยิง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 
Enemy here.
ยิง
Up close and in my freaking face.
เฮ้ยเขาใกล้แล้วเขาใกล้แล้วเขา ใกล้แล้วเขาใกล้จะแล้ว
Enemy here.
Taking some damage.
อัดเข้าอัดเข้าอัดเข้าเพื่อนอัดเข้าพยายาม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 เข้า เออโอ้โห We are the champion ยิงฉลอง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  เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหนายทำดีมากนายทำดีมาก <laughs> แหม
You are the Apex Champions.
แต่เสียดายนะหุ่นยนต์เขาแบบออกไปตายฟรีนะนอกวงแหม โอ้โห ไอ้สกอร์ไม่ธรรมดานะตอนนี้ โอเคนะครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมถ้าชอบอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะมีคำถามอะไรหรือว่าอยากพูดคุยกันเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับโอเคไปละบ๊ายบาย